หลังจากเลิกรานักร้องสาวเสียงดี ก็ครองตัวเป็นโสดสุดฮอตมาตลอดสำหรับอ๊อฟ ศุภณัฐแน่นอนว่าด้วยภาพลักษณ์ภายนอกของเขาบ่อยครั้งที่คนจะมองว่าเป็นพวกเจ้าชู้ บ้างก็มีคนมองว่าผู้ชายไม่แมนแต่เจ้าตัวก็เลือกที่จะปล่อยผ่าน ไม่แคร์คำพูดเกรียนคีย์บอร์ด ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มอ๊อฟบอกว่า ในอนาคตถ้าจะเริ่มต้นกับใครใหม่ก็ไม่มีปัญหาตอนนี้ มีแต่เพื่อนๆ ถ่ายละครมาด้วยกันจะไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกัน ข้อดีของการเป็นโสดคือได้อยู่บ้านบ่อย ไม่ต้องออกนอกบ้าน แต่ถ้าไม่โสดก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน พ่อกับแม่ไม่ค่อยถามเรื่องมีครอบครัวผมตั้งเป้าไว้ว่า 40 กว่าๆถึงจะมองเรื่องที่จะสร้างครอบครัว ไม่ได้รู้สึกว่าช้าไปเลย มีแต่คนกรอกหูตลอดว่า 50 ยังไหวไม่รีบครับ ถามว่ามีคุยกุ๊กกิ๊กไหมไม่มีแต่ถึงมีก็ไม่บอก ผมรู้สึกว่าผมเข็ดกับการที่ต้องมีกระแสหรือชื่อเสียงจากเรื่องส่วนตัว ก็รู้สึกว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรหรือถึงมีก็ไม่บอกรอโลกความจริงผ่านกันสวนกันก็แล้วแต่ แต่ถ้าคนเปิดวาร์ปขึ้นมาก็ได้ครับ แต่ผมจะไม่ได้บอกอะไรแล้ว คนที่จะเข้ามาในอนาคต ถ้าเขาต้องการจะให้เปิด อยากจะมีหน้ามีตาหรืออยากให้คนรู้บ้างผมก็ไม่ขัด อาจจะเปิดทีเดียวแล้วแต่งเลยก็ได้